คุณอยากรู้ไหมครับ วิธีการที่ผมเทรดได้ พัน ล้านเนี่ยเพราะผมรู้จุดที่เจ้าตลาดทำการซื้อขายครับดูคลิปนี้ให้จบครับ แล้วคุณจะรู้ว่าการอ่านตลาดเนี่ยแล้วหาจุดเข้าเทรดเนี่ยในแต่ละวันไม่ยากเลยครับลุยเลย step แรกเนี่ยกราฟว่างๆโล่งๆนะครับมองโครงสร้างให้ออกก่อน สมมติถ้าเรามองเป็นโครงสร้างฝั่ง buy เราก็เลือกหน้า buy ถ้าเรามองเป็นโครงสร้างฝั่ง sell เราก็เลือกหน้า sell ซึ่งโครงสร้างเหล่านี้เกิดมาจาก market structure ใช่ไหมครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยถ้าเราดูชุดย่อยของ market structure อย่างกรณี time frame เอ็ม สิบห้า เนี่ยผมจะให้ทุกคนมอง เอ็ม เอ ซี ดี ก่อน เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเป็น base พื้นฐานในการอ่านสวิงของราคาเลย เอ็ม เอ ซี ดี หน้าตาอย่างนี้ครับ มีการตัดขึ้นตัดลงประมาณ สองสาม ลูกนะครับตัดขึ้นตัดลงประมาณ สองสาม ลูกนะชุดแรกเนี่ยนะครับ low อยู่นี่เห็นไหม เอ็ม เอ ซี ดี เป็น low ตรงนี้ ชุดที่สองเนี่ยนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี มีการตัดขึ้นมาแล้ววิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ แล้ว high สุดอยู่นี่ แสดงว่าสวิงของราคาเนี่ยเราต้องมองอย่างนี้ใช่ไหมปื๊ดขึ้นไปตรงนี้เลยพอเราเห็นสวิงของราคานะครับ เอ็ม เอ ซี ดี low high และตัดลงนะครับนี่คือหนึ่งสวิงของราคาคำถามคือเราจะทำอะไรกับสวิงนั้นได้บ้าง ก็หาจุดเข้าเทรดครับแล้วเราจะเทรดตรงไหนล่ะ เราจะเทรดตอนที่ราคาอยู่บน high ไหมถ้าเทรดอยู่บน high buy แล้วดอยแน่นอนครับนั้นจุดที่เราจะไม่เทรดคือจุดที่ เอ็ม เอ ซี ดี ยังไม่ตัดนะครับหมายถึงว่าตั้งแต่โซนนี้ขึ้นไปเนี่ยเราจะไม่ทำการเข้าเทรดก่อนนะครับอันนี้คือ mindset ง่ายๆก่อนนะครับก็คือเราจะไม่ติดดอยนั่นเองคุณจะไปเข้าเทรดทำไม ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ยัง high อยู่คุณไป buy คุณก็ได้ราคาที่ไม่สวยเหมือนคนอื่นแล้วแต่ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี มีการตัดแล้วพื้นที่ด้านล่างนี้ก็จะเป็นโซน buy ของเราพื้นที่ด้านล่างนี้ตั้งแต่ low ของสวิงนะครับมีสามเหลี่ยมอยู่สองกรอบนะครับกรอบบนคือเราจะไม่เทรด